ต่อนก อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ อรวรรณ ประสบการณ์เป็นสิ่งที่พวกเราดิ้นรนขวนขวายที่จะค้นหามันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่ลำบากผจญภัยผจญชีวิตความเจ็บปวดความสุขความทุกข์การได้และเสีย มีบางอย่างที่ขโมยบางสิ่งจากเราไปโดยมากพวกเราอาจไม่รู้ตัวผมหมายถึงวัยที่ล่วงไปมันมักจะฉกฉวยความสนใจในสิ่งต่างๆของเราไปด้วยความกระปี้กระเป๋าหมดไปหรือบางทีอาจเป็นเพราะความเคยชินอย่างผมเป็นต้น ถ้าผมจะเข้าไปในไนท์คลับชั้นหรูในเมืองไทยในเวลานี้ผมก็จะมองไม่เห็นว่าถ้าเราไม่คิดจะผลาญเงินในกระเป๋าเพื่อซื้อกามารมณ์ด้วยราคาแพงๆแล้วเราจะได้อะไรจากมันให้ดีไปกว่าแต่ถ้าเมื่อเทียบกับสมัยที่ผมยังหนุ่มผมจะบอกได้ทันทีว่าไนท์คลับที่หรูที่สุดมีสัญลักษณ์ของความไพร่น้อยกว่าปัจจุบันนี้มีความปลอดภัยมากกว่า ถ้าแม้ว่าเราซื้อกามารมณ์เรามีโอกาสจะเล่นเกมตื่นเต้นกว่าที่จะได้มาและอาจลงทุนมากหน่อยถ้าบังเอิญเราเจอของดีประเภทกระดูกเข้าแต่ก็นั่นแหละมันก็ต้องดีกว่าสมัยนี้ที่เศรษฐีมากหน้าหลายตาเอาเงินเปล่าพรวดเดียวนักร้องก็กลายเป็นกะหรี่หรือไม่กะหรี่ก็กลายเป็นนักร้อง เราไม่มีโอกาสเห็นฟอรีล่าที่กว้างขวางอย่างห้อยเทียนเหลาหรืออย่างน้อยก็ใต้ฟ้าและหรูเป็นเยี่ยมก็คือบลูฮอลล์ที่สวนลุมพินีเราไม่มีโอกาสจะเห็นผู้ดีแท้ๆกรีดกรายไปที่นั่นยังไม่ขัดเขิน เราจะได้เห็นคุณหญิงสาวสวยไปเต้นรำกับผู้ชายของเธอเป็นกลุ่มใหญ่ จริงอยู่แม้ว่าเบื้องหลังจะสกปรกบ้างแต่มันก็ยังสะอาดกว่าเบื้องหลังของผู้ดีสมัยนี้เป็นจำนวนมากเหลือจะนับผมกำลังพูดถึงประสบการณ์กับหมายถึงกาลเวลาที่พยายามยัดเยียดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าให้เราผสมกับสภาพที่เราเคยเห็นมาก่อนซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เราก็ต้องถอนใจใหญ่แล้วบ่นว่าหาอะไรดีเหมือนเมื่อก่อนนี้ไม่ได้อีกแล้ว บางทีผมอาจจะมีอายุสูงขึ้นอย่างว่าจึงมีสิ่งต่างๆมากมายก่ายกองที่หมกอยู่ในสมองตั้งแต่รองเท้าเต้นรำไปกระทั่งปืนตั้งแต่กระทิงไปกระทั่งสาวกวางตุ้งตั้งแต่เหล้าเถื่อนของแม่บางที่ป่าลาดยาวไปกระทั่งแม่ไม้สู่เจ้าอายุ38ลูก4คนมีคนเสนอความเป็นสามีให้เธอพร้อมเงินนับหมื่นๆเหรียญ ผมกำลังเริ่มเรื่องต่อนกแล้วและกำลังพูดถึงเรื่องขนของผู้หญิงเป็นอันดับแรก ในเมืองไทยถ้าพูดถึงขนและกล่าวถึงผู้หญิงเปลือยด้วยแล้วก็ต้องหมายถึงขนประเภทที่ต้องเซ็นเซอร์ทันทีแต่ในเมืองฮ่องกงหรือเมืองจีนเมื่อพูดถึงขนเมื่อยามสตรีเปลือยจริงอยู่อาจจะมีขนที่หอมอยู่แห่งหนึ่งสำหรับเมืองไทยถ้าเจ้าตัวพยายามตกแต่งบำรุงรักษาแต่ในเมืองจีนมี2แห่งแต่ที่อวดกันอย่างน่าสนใจคือขนรักแร้ แฟนคนหนึ่งของผมที่เมืองจีน เธอทนุถนอมขนทั้งสองแห่งของเธอด้วยแปรงแชมพู และการตกแต่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยการใช้หวีเล็กๆ นอกจากนั้นยังสเปรย์ด้วยกลิ่นของฮูปิกอง หรืออาจจะเป็นกลิ่นของมิซุโกะก็ได้ ขนรักแร้ของเธอเป็นเงางาม เธอจะเสียเวลาชูแขนใดแขนหนึ่งขึ้น แล้วใช้อีกมือหนึ่งแต่งขนรักแร้ของเธอ แล้วหวีแสกให้มันแลบออกมาทางซอกแขนด้านหน้าและซอกแขนด้านหลัง หลังจากนั้นก็จะทำให้มันเกิดกลิ่นหอมระรื่นชื่นจิต ความจริงแล้วอากาศเย็นช่วยให้กลิ่นไม่ดีไม่เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญเธอบอกผมว่ามันเป็นสิ่งประทับใจเมื่อวาระสำคัญมาถึง แต่เมื่อมีการพิสูจน์กันขึ้นผมจึงเชื่อสนิท แฟนคนนี้เป็นนกตัวหนึ่งที่ผมต่อได้ และจะเล่าให้ฟังว่าคนแก่ไปเจอทีเด็ดที่นักเที่ยวสมัยนี้เจอเข้าบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ถ้าหลงให้ไกด์พาไปแล้วก็เศร้าจิตเปล่าๆ พลเมืองในฮ่องกงสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นความยากจนจึงถูกหว่านไปทั่วทุกแห่งหน แล้วก็เจริญงอกงามอย่างรวดเร็วพอกัน สภาพการแข่งแย่งกันกินจึงไม่ใช่ของประหลาด ผู้แนะนำให้ผมรู้จักชีวิตในฮ่องกงคือคุณเส่ง ผมรู้จักนายยอสเส่งชาญเมื่อต้นปี 2499 ผมโผล่ไปฮ่องกงครั้งแรกด้วยเครื่องบินใบพัด 4 เครื่องยนต์ของ PAA ออกจากกรุงเทพตีหนึ่งกว่านิดหน่อย แล้วไปถึงฮ่องกงเอา 6 โมงเช้า ไม่ใช่ล้าสมัยนะครับ ถ้าผมหมายถึงผู้หญิงสวยที่ฮ่องกง นายยอสเส่งชาญผู้นี้ทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาเมืองฮ่องกง แกยืนยันว่าแกเป็นคนไทย ตำแหน่งคงเป็นเลขา ซึ่งมักต้องทำหน้าที่รับแขกในนามของธนาคาร และผมเรียกแกว่าคุณเส่ง คุณเส่งของเราเป็นนักเรียนอัสสัมชัญ มีเชื้อจีนแน่ๆ แต่พูดไทยชัดมาก แล้วก็ชัดอย่างคนไทยนี่แหละครับ มีภรรยา2 คน คนที่หนึ่งเป็นจีนแท้พูดไทยไม่ได้เลย แก่เหมือนอาซิมทั้งปวง คนที่สองเป็นคนสวยมากทันสมัย ชอบว่ายน้ำรักษาส่วนทรง อะไรไม่หลายเท่าเป็นสตรีชาวเมืองเซี่ยงไฮ้ ซึ่งถือกันว่าเป็นผู้ดี มีความสวยผุดผาสะอาดเหมือนเชียงใหม่หรือลำพูน ที่มีสตรีงามอยู่ที่ป่าซาง แต่ก็อาจไม่ถูกนักสำหรับชาวเซี่ยงไฮ้ เพราะยังมีสตรีชาวซูเจา อะไรที่สวยร้ายกาจกว่า แก่อายุ 40 ปีแล้ว เข้าไปมองไกลๆจิตใจและอื่นๆยังพึบพับได้เลยครับ อีตุ้งหรือสาวชาวกวางตุ้ง นับเป็นตัวแสบที่ดาดดื่นที่สุด สวยเยี่ยมเหลือหลาย ผมพักที่วินเนอร์เฮาส์โฮเทลซึ่งอยู่ฝั่งฮ่องกง ตามคำแนะนำของคุณเส่งที่มีรกรากอยู่ที่นั่น แกอธิบายว่าเกาลูนเป็นฝั่งที่มีพลเมืองสับสน เต็มไปด้วยนักตีชิงวิ่งราว มากไปด้วยชาวจีน ชาวเรือ กุลีและอสุรกุย ชาวทะเลฝั่งฮ่องกงเรียบร้อยกว่า โฮเทลที่ว่านี้อยู่นอร์ทพอยต์ ผมต้องท่องแทบตาย เพราะคืนแรกของเมืองฮ่องกงผมก็หลงขึ้น hotel ผิดเสียแล้ว ตาม hotel จะมีคนหากินแปลกๆ เหมือนญี่ปุ่น ที่มีแม่สาวมาขายไข่มุก มิกิโมโตะซึ่งสวยมาก พูดจาไพเราะ ประเหมาะเห็นดีด้วยก็เลยขายตัวเสียเลย แล้วก็ไม่เลวด้วย ที่ฮ่องกงโรงแรมที่ผมอยู่มีสาววัย38คนหนึ่งมาติดต่อกับผมชวนผมลงไปดื่มน้ำชาตามแบบอังกฤษที่ห้องชั้นล่าง หัวหน้าบ่อยตัวแสบของผมบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนฉลาดแต่ไม่หากินทางทุจริตระวังอย่างเดียวคืออย่าชวนเข้าร้านขายของและอย่าให้พาไปซื้อของเพราะจะพัง ผมเห็นว่าผู้หญิงหน้าตาดีในวัยนี้กับผมดูเข้ากันได้ผมไม่ใช่นโปเลียนที่ชอบขี่ม้าพยศและแม่คนนี้ก็ออกปากไว้ก่อนแล้วว่าขอให้เกี้ยวเธอเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายของเมืองฮ่องกงนี่เป็นภายหลังที่เธอทราบว่าผมเป็นใครมาจากไหนและจะกลับเมื่อไหร่รู้จักกับคนในฮ่องกงมากมายนักหนาหรือว่ายังเป็นไก่ตื่นอยู่ ไอ้บอยตัวแสบของผมมันสั่งไว้นักหนาว่ากับแม่คนนี้ต้องทำเซ่อซ่าเข้าไว้ก่อนสำคัญที่สุดอย่าได้คุยว่ารู้จักพ่อค้าใหญ่เจ้าของโรงพิมพ์เบิ้มนายธนาคารหรือเจ้าของโฮเทลเป็นอันขาดจะไม่ได้กินของดีผมจึงแสดงบทบาทนั้นว่าผมมาธุระจะมาติดต่อเรื่องกระดาษและพิมพ์ปฏิทินปีใหม่แต่ยังไม่คุ้นกับใครเราจึงไปเที่ยวกันขนาดพอจับต้องกันได้แก้เหงามือ วันหนึ่งเมเวหรืออาเวถามผมว่ากล้าเสียเงินสัก1,000 เหรียญไหมจะหาของดีให้ 1,000 เหรียญเท่ากับ 3,750 บาทผมว่าต้องขอดูให้สมเหตุสมผลหน่อยอาเวนัดว่าวันรุ่งขึ้นจะพาผมไป ก่อนเที่ยงของวันรุ่งขึ้นอาเวพาผมมาที่ย่านขายของคือถนนควีนส์ซึ่งผมจำได้แห่งเดียวก็คืออาร์ตเทเลอร์ซึ่งเป็นร้านตัดเสื้อสุดยอดของเมืองฮ่องกงทีเดียวครับผมแวะไปตัดเสื้อชุดหนึ่งก่อนอากวานเจ้าของบอกอาเวในฐานะที่เป็นคนเมืองฮ่องกงด้วยกันว่าพาผมไปไหนให้ระวังหน่อยผมเป็นลูกหมูหนังอ่อนของเมืองฮ่องกงอาเวยืนยันแข็งแรงด้วยภาษากวางตุ้งว่ารับรองผมจะไม่เดือดร้อนอากวานกระซิบบอกผมว่าไปกับยายคนนี้รับรองว่าถึงเรื่องเนื้อหนังมังสาแล้วเราก็วิเศษตัวอากวานเองยังอยากได้แต่เป็นเพราะเป็นคนจีนอยู่เมืองฮ่องกงด้วยกันอาเวไม่อยากให้คนเมืองเดียวกันเห็นรอยและเห็นลาย ผมว่าตอนนี้มันก็เหมือนผู้หญิงดีๆในเมืองไทยนี่แหละครับสมัยก่อนชอบขายตัวกับฝรั่งเพราะคนไทยด้วยกันชอบแหกปากหรือไม่ทีแรกยอมจ่ายแต่ทีหลังจะเล่นฟรีๆทำไม่ได้พ่อก็เลยประจานส่งตัวดีๆจึงมักหลบฉากขึ้นโฮเทลกับฝรั่งเสียหมด สาวสวยชาวเมืองฮ่องกงก็เหมือนกันบางคนชอบฝรั่งแต่การควงคู่ไปกับฝรั่งในยุคนี้คนดีไม่นิยมเพราะจะถูกสงสัยว่าอย่างดีก็เป็นพวก partner เพราะตอนกลางคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้วผู้หญิงจีนกับฝรั่งผิวขาวไปด้วยกันจะเป็นอื่นไปไม่ได้สำหรับผู้หญิง แต่กับเราคนไทยถ้าใจกว้างจริงๆจะได้ของดีและของดีจริงๆนักเที่ยวชั้นยอดที่ผมเที่ยวด้วยนั้นบอกผมว่ามีอยู่บนฝั่งฮ่องกงแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้แต่อาจจะแพงมากหน่อยตามกาลเวลา อาเวพาผมเข้าร้านขายของขนาดใหญ่แห่งหนึ่งไม่ห่างจากเลนแอนด์ครอฟอร์ดเท่าไหร่นักเป็น department store ขนาดย่อมที่แผนกขายน้ำหอมผมเห็นสาวหน้าชะแล่มคนหนึ่งอาจไม่สาววัย teenage สวมชงซามสีม่วงอ่อนหน้าตาผุดผาดอาเวถามผมว่าชอบไหมเขาไม่ใช่คนหาเงินแต่อยากได้เงินและของขวัญครอบครัวยังลำบากอยู่ที่กวางตุงผมตอบตกลงทันทีแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพอตกลงแล้วจะได้มาในคืนนั้นหรือวันนั้นยังต้องมีพิธีรีตองอีกมากมาย 1,000 เหรียญนั้นแน่นอนล่ะอาเวสาบานว่าหล่อนอาจได้ค่าตงสัก 20% เพราะถึงอย่างไรก็ต้องนึกถึงความลำบากของคนจีนด้วยกันที่ยังอยู่ในเขตแผ่นดินต้องห้ามจึงไม่กล้าชักมาก พิธีก็คือผมต้องมอบพาสปอร์ตให้อาเวไปแสดงให้เจ้าหล่อนแน่ใจว่าผมเป็นคนต่างประเทศไม่ใช่ฝรั่งมีกำหนดเวลาอยู่ที่ฮ่องกงอีกไม่ถึง2 อาทิตย์ก็จะกลับเมืองไทยหน้าตาไม่น่าเกลียดนักอายุ40กว่าซึ่งเป็นวัยที่ผู้หญิงพวกนี้ชอบเพราะจะไม่ทำให้หล่อนต้องกลำศึกหนักจนเกินไปแล้วอาเวก็มาบอกตกลงรับเงินจากผมไประยะนี้ผมมีทางที่จะเชื่อว่าแม่สื่อของผมเห็นจะเล่นกันซื่อๆแน่ คืนนี้ฉันนัดแอนนาไว้ทุ่มตรงที่ห้องน้ำชาอาคารวินเซอร์บอกเขาไว้ด้วยว่าคุณจะชวนเขากินอาหารเย็นส่วนพาสปอร์ตของคุณแอนนาจะคืนให้คุณด้วยมือเขาเอง นี่เป็นการติดต่อที่แนบเนียนที่สุดก่อนทุ่ม5 นาทีผมก็ไปนั่งโดดวิสกี้รอแอนนาลิมที่วินเซอร์ แอนนาลิมมาถึงตรงเวลาเพงเราทักทายกันอย่างคนรู้จักกันธรรมดาธรรมดาหลังจากสั่งน้ำส้มคั้นแล้วก็ขอบใจสำหรับของขวัญซึ่งเป็นเงินจากอาเวแต่ไม่ยอมบอกว่าเท่าไหร่กลับบอกว่ามากพอสำหรับแก้ความขาดแคลนของหล่อน ความจริงกับความเท็จมาในรูปเดียวกันพวกนางสาวจอมกระล่อนมักเอาเรื่องจริงของคนอื่นมาตบตาเหยื่อเรื่องก็คือมีพ่อแม่อยู่ผืนแผ่นดินใหญ่ตัวเองก็เล็ดลอดออกมาได้ต้องหาเงินส่งพ่อแม่หรือไม่ก็มีแม่เจ็บยายเจ็บปู่หรือใครเจ็บอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่และตัวต้องการเงินเพื่อส่งเสียคนเหล่านั้นแต่เรื่องทำนองนี้ก็มีความจริงอยู่ไม่น้อยในรายของผมหรือแอนนามีความจริงเพราะความสัมพันธ์ของเรายืดเยื้อติดต่อกันตลอดเวลา 4-5 คราวต่อมาที่ผมไปฮ่องกงเรื่องของความยากจนความบีบคั้นของคนในฮ่องกงที่ถูกบีบคั้นจากผืนแผ่นดินใหญ่เป็นที่รู้กันยังมีอีกมากที่ผมได้ค้นพบด้วยตัวเอง เราไปด้วยกันด้วยดีวัยของผมกับการดื่มหนักที่ไม่ทำความยุ่งยากให้แก่แอนนาแต่กลับทำให้แม่เพื่อนสาวพอใจเพราะผมไม่ใช่คนขี้เมา หลังอาหารค่ำที่ผมให้หล่อนเลือกสั่งเองตามความพอใจเราไปเต้นรำกันที่แม็กซิม 2-3 เพลงเพื่อให้เครื่องอุ่นหรือให้คุ้นกับอ้อมแขนและหน้าขาหล่อนต้องการบรันดี2เป๊กทิ้งระยะห่างกันประมาณ20 นาทีก็พอที่จะใช้หน้าขารับท่อนขาของผมและบางคราวก็บีบไหล่ผมแน่น การเต้นรำของแม่เจ้าประคุณไม่ประสีประสาเลยเราตกลงกันด้วยถ้อยคำง่ายๆเมื่อผมบอกว่า ถึงเวลานอนแล้วค่ะ แอนนาสะท้านสะเทือนมากเมื่อมาถึง hotel แต่พอเข้าไปในลิฟต์ออกจากลิฟต์เดินไปบนทางอันเงียบสงัดจนกระทั่งเข้าห้องโดยไม่พบใครเลยก็แสดงความรู้สึกออกมาว่าเบาใจและหลังจากได้ดื่มบรั่นดีประจำห้องผมอีกเป๊กหนึ่งเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นหน่อยต่อจากนั้นก็ศึกษาสวิตช์ไฟในห้องนอนว่าอยู่ที่ไหนบ้างมีกี่ดวงและต่อมาก็จัดแจงปิดจนเกือบหมดเปิดไว้เพียงดวงเดียว เราจะลองดูว่ากระป๋องใบนี้เป็นกระป๋องเก่าหรือไม่ที่ฮ่องกงกระป๋องหมายถึงผู้หญิงชุดชั้นในของแอนนาไม่ฉูดฉาดหรูหราเหมือนชุดชั้นในพวก partner แม้ชายสลิปข้างล่างและบนจะปักอย่างปราณีตเจ้าตัวก็อวดอย่างอายๆว่าปักด้วยมือตัวเองแต่เมื่อเอามันพาดไว้ที่เก้าอี้ปลายเตียงแอนนาสง่างามกว่าสลิปตัวนั้นเป็นอันมาก หล่อนเป็นกระป๋องที่ถูกเปิดมาแล้วแต่ไม่บ่อยครั้งแน่นอนลีลาช้าๆสบายอารมณ์ไม่เร่งร้อนของคนขนาดเราซึ่งไม่งุ่มงามจนเกินไปพอที่จะรู้ว่าน้ำที่ตั้งบนเตาไฟนั้นร้อนเร็วหรือช้า พอหล่อนเป็นตัวของตัวเองตามอารมณ์ผมก็ทราบได้อย่างว่ากระป๋องใบนี้นานๆคงถูกเปิดสักทีสิ่งที่เก็บไว้ข้างในมันจึงทะลักล้นออกมาอย่างไม่มีจังหวะจะโคน แอนนาบอกผมว่าจะกลับบ้านราวตีหนึ่งแต่หล่อนออกจากโรงแรมไปเมื่อตี 5รับปากกับผมว่าจะไม่แต่งตัวฉูดฉาดแล้วไปหาอาหารกินกันที่ชายหาดรีเพาในวันรุ่งขึ้น คุณอย่าให้เงินแก่ดิฉันอีกเลยนอกจากถ้าจะกรุณาโปรดซื้อรองเท้าให้ดิฉันสักคู่หนึ่ง นี่เป็นความเจียมตัวและพอใจในกันและกันราคารองเท้าเพียง45เหรียญซึ่งหรูมากก็100 กว่าบาทแต่เรากินอาหารอร่อยแล้วไปนอนค้างที่ห้องพักอีกฝั่งหนึ่งของตัวเกาะฮ่องกงคืออ่าวรีเพาส์แอนนารับว่าจะพาผมกับเพื่อนคนจีนของผมอีกคนหนึ่งไปดูชีวิตชาวสลัมถ้าผมต้องการแล้วหล่อนก็พาไปจริงๆในวันต่อมา สำหรับคืนนั้นผมชอบคำของแอนนาที่ว่าดิฉันชอบคนแก่อย่างคุณที่ทำอะไรช้าๆใจเย็นๆทำไมมันสบายเหลือเกินค่ะ จนแล้วจนรอดแอนนาไม่ยอมบอกว่าแม่เวของผมชักเงินไปเท่าไหร่แต่ยืนยันว่าอาเวเป็นคนดีชีวิตประจำวันของแอนนาเช้าไปขายของกลับมาหุงหาอาหารกินเองเต้าหู้ถั่วผัดน้ำมันกับข้าวร้อนๆเป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดแล้วก็รับจ้างปักเสื้อผ้าถักลังดุมติดกระดุมเรื่อยไปจนง่วงนอนชีวิตประจำวันหมุนเวียนกันอย่างนี้เรื่อยมาเพราะฉะนั้นเมื่อไปกินอาหารกับผมจึงกินจุมาก เพื่อพิสูจน์ว่ายากจนก่อนผมกลับกรุงเทพแอนนาพาผมไปดูที่พักของหล่อนที่อยู่ทางทิศใต้ของฮ่องกงเป็นย่านชาวจีนอยู่เก่าแก่เป็นห้องอับๆขนาด 8x6 เมตรแต่อยู่กันถึง3ครัวโดยนอนรวมกันอัดแน่นส่วนของแอนนากับน้าสาวมีภาพผวยทำเป็นม่านกั้นเป็นส่วนสัตว์สองข้างใช้ผนังสองด้านเป็นฝากินและถ่ายใส่กระป๋องภายในอาณาบริเวณแคบๆนั้นส่วนทำครัวต้องออกไปทำข้างนอก แต่แอนนาก็มีความสวยไม่ใช่เล่น พวกเราไปเที่ยวฮ่องกงกัน ส่วนมากไปซื้อของไปเที่ยวไนท์คลับ แต่ไม่เคยได้เห็นชีวิตชาวเรือที่ยากจน ไม่เคยเห็นการขายลูกสาวชั่วคราว โดยนางแม่ใช้เขื่อนท่าเรือเป็น hotel โดยตัวแม่ของเด็กผู้หญิงเอง เป็นผู้กางผ้าผวยบังสายตาคนอื่น พวกที่มาซื้อหรือมาปล่อยความใคร่ก็เป็นคนจีนชั้นต่ำๆ ส่วนสาวที่ขายตัวบางรายก็อายุเพียง 13-14 สำคัญก็คือบางคราวจะมีเสียงครวญครางออกมา แสดงว่าผู้ครวญและครางนั้นได้รับความทรมานเหลือหลาย แต่การอยู่รอดของชีวิตสำคัญกว่าความเจ็บปวดและการสูญเสียใดๆทั้งสิ้น มีใครไปดูชีวิตแบบนี้ที่ฮ่องกงกันบ้าง แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ ผมก็ว่าความยากจนความหิวโหยยังคงมีอยู่ บนฝั่งเกาลูนบนถนนนาธานก็ยังคงเต็มไปด้วยพวกวิ่งราวและกะหรี่ที่ถลกของดีให้ดูอย่างหน้าตาเฉยตามโรงแรมต่ำๆที่เดินเรียงคิวกันมาเป็นทิวแถว และบางทีสวรรค์ลอยน้ำก็อาจยังคงมีอยู่ ทุกวันนี้มนุษย์ดิ้นรนแสวงหาความสุขกันด้วยวิธีต่างๆกัน เพราะฉะนั้นการแสวงสุขแบบพิเรนที่ยังมีรสชาติก็ยังคงต้องมีอยู่ร่ำไป แม่สื่อแบบอาเวยังคงมีผู้หญิงหาเงินอย่างแอนนา มีทั้งพยาบาล เลขานุการ กราวโฮสเตส คนขายน้ำหอมและอื่นๆอีกมากมาย โชคดีครับ ตุลาคม 2494